สวัสดีเด้อจ้าเบิ่งถ่ายบรรยากาศอันตอนเช้าๆให้เบิ่งค่ะ บรรยากาศท้องฟ้าตอนเช้าๆเด้อจ้ะเด้อ ที่เป็นทางๆนั่นก็คือเครื่องบินเนาะค่ะเนาะเพิ่นบิน เพิ่นบินแล้วก็เพิ่นก็อันเพิ่นไปเหิงแล้วสินะค่ะมันก็เลยทางมันก็เลยเป็นอัน ค่อยๆอันวายไปว่างั้นเถอะปะ หลังเครื่องกำลังน่ะลงก็เห็นเป็นสีอันขีดๆลงอะค่ะก็คืออีกบรรยากาศหนึ่งเด้อค่ะ ท้องฟ้าก็สดใสเนาะค่ะเนาะผู้เลออันบินบนอากาศก็นั่งเครื่องบนอากาศก็เฮอเดินทางโดยปลอดภัยเด้อจ้ามื้อนี้อากาศดีเด้อค่ะนี่ อากาศดีแต่เป็นอากาศเย็นเนาะค่ะเนาะอากาศเย็นก็บ่เป็นเตอค่ะ อันนี้ก็ถ่ายเฮออันบรรยากาศบนท้องฟ้าเฮอเบิ่งเด้อจ้า การสัญจรไปมาทางอากาศเนาะค่ะเนาะ เอาค่ะ อันนี้ก็แบบม่วนๆนะคะเด้อมีแต่ความสุขค่ะ เดินทางปลอดภัยเด้อจ้า